รถคันหนึ่งเป็นกระบะแต่งซิ่งเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเปิดเพลงดังลั่นรถทะลุกระจกเขาออกมาเลย
ค่ะ อยากให้คนอื่นฟังด้วยไง
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมตำรวจก็เลยไปตามเพื่อจะให้เขาจอดนะให้เขาจอดแล้วกลัวว่าเขาจะเมาแล้วขับด้วยคุณผู้ชมไปดูวินาทีในการตำรวจเนี่ยกดดันให้เขาจอดหน่อยนะฮะ
ค่ะ
จอดซ้ายได้จอดซ้าย จอดซ้ายจอดซ้าย จอดซ้าย จอด จอดซ้ายด้วยครับจอดซ้าย
จอดซ้ายครับจอดซ้ายจอดซ้ายแต่ไม่รู้ว่าคนขับในรถเนี่ยจะได้ยินหรือเปล่าเพราะว่าในรถเพลงดังไหมคุณ
จอซ้าย ดังค่ะ
คุณได้ยินไหมมันทะลุออกมา
ค่ะชัดเลยค่ะ
ตอนแรกนึกว่าข้างทางจัดงานวัดซะอีกไม่ใช่
เพราะไม่ใช่ค่ะคุณบุ๊ค
เนี่ยรถคันนี้เป็นรถที่ตำรวจทางหลวงกำลังไล่ล่ากระบะสีแดงเนี่ยนะฮะชาวบ้านแจ้งบอกโอ้โหรถคันนี้นะขับหวาดเสียวสายไปสายมาเปิดเพลงเสียงดังลั่นถนนพหลโยธินขาออกในพื้นที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับพอเจ้าหน้าที่พยายามที่จะพูดผ่านเครื่องกระจายเสียงขอตรวจจอดซ้ายจอดซ้ายจอดซ้ายแต่ก็ไม่จอดสักทีสุดท้ายนะฮะตำรวจต้องใช้วิธีขับปาดหน้าเพื่อสกัดและท้ายที่สุดก็ควบคุมตัวคนขับรถได้นะครับตรวจสอบพบคนขับเนี่ยเป็นชายชาวอุบลอายุ 38 ปีลงมาจากรถนะโอ้โห คุณสภาพก็ยังดูเรียบร้อยแต่กลิ่นมันมาก่อนเลยคุณ
อ๋อกลิ่นละมุดเหรอคะ
กลิ่นละมุดมาก่อนเลยก็ควบคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพักคุณผู้ชมเชื่อไหมตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ออกมา
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่รู้ไหมฮะคุณ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูนะตอนปี๊ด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 เนี่ยไอ้เครื่องเนี่ยเดี๋ยวดูนะคุณลุ้นดูนะ คุณว่าเท่าไหร่คุณว่าเท่าไหร่
สภาพนี้ <laughs> น่าจะเกินแล้วค่ะเท่าไหร่คะขอดูชัดๆอ่านผลอยู่อ่านผลอยู่แล้วแดงแป๊ด
100 กว่าก็เยอะ ดูนะฮะ 234 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์คุณว่าดื่มมันหนักไหม
หนักสิคะ
หนักฮะเจ้าตัวยอมรับดื่มเหล้าขาวมาจากจังหวัดนนทบุรีกำลังจะไปทำธุระที่อยุธยายืนยันครับผมไม่ได้ตั้งใจจะหนีแต่หาที่จอดไม่ได้สักทีตอนที่พี่ไล่ผมเนี่ย
ว้าย
ผมหาที่จอดไม่ได้สักทีนะฮะ
เหรอคะ
อ้าวผมรู้ซึ้งแล้วว่าผมโดนจับตอนนี้ผมพร้อมจะเตือนคนที่ดื่มนะฮะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีอย่าทำตามผมคุณผู้ชมไปฟังเสียงเขาหน่อยนะฮะ
ไม่ใช่แต่ว่า ผมไม่ได้กินเยอะ <laughs> กินแค่หน่อยเดียวทำกับข้าวให้น้ากินแล้วก็ออกมาเลย
หนีเพราะอะไรเราคิด
ไม่ได้ เชิงจะหนีไปหนีมันไม่ใช่แต่ว่าผมก็หาที่จอดแต่มันจอดไม่ได้
เมาแล้วขับเรารู้นะ
ครับผม
แล้วเราอยากฝากเตือนคนอื่นยังไงบ้างว่าเมาแล้วขับอย่า
ถ้าฝากเตือนเพราะว่าถ้าเวลาดื่มดิ้งเนี่ยพยายามจะขับดีกว่าให้นอนให้สบายเลยแล้วก็ ถ้าไม่ดื่มไม่ดิ้งค่อยไปดีกว่า
เวลาดื่มเวลาดริ้งก็นอนกลิ้งอยู่ที่เดิมดีกว่านะฮะแต่ว่าเนี่ยเขาก็เลยเอามาเตือนกันแหมบางคนบอกว่าพี่ต้องโดนแบบนี้ก่อนพี่ถึงจะเตือนตัวเองและเตือนคนอื่นได้ใช่ไหมฮะแล้วเขาบอกดื่มนิดเดียวซึ่งตำรวจก็เนี่ยวัดปริมาณแอลกอฮอล์มันออกมา200กว่าเนี่ยนะครับตรวจสอบประวัติเพิ่มเติมเพราะว่าผู้ก่อเหตุเคยเมาขับรถชนเสาไฟฟ้ามาแล้วโอ้พี่ครั้งนั้นยังไม่เข็ดนะรอบนี้มาเมาแล้วขับรถเปิดเพลงเสียงดังหวาดเสียวอยู่แบบนี้อันนี้อะไรคุณนี่มีเครื่องดื่มอยู่ที่รถด้วยนะ
จ้ะ อืม
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยขัดคำสั่งเจ้าพนักงานและข้อหาเมาแล้วขับก่อนคุมตัวดำเนินคดีต่อไปที่พี่เขาบอกว่าดื่มนิดเดียวตอนทำกับข้าวให้เจ้านายเนี่ย
อืม
ตอนนั้นอาจจะดื่มนิดนึงแต่ไอ้ขวดบนรถเนี่ยพี่มาดื่มบนรถต่อหรือเปล่าสุราข้าวหอมเนี่ย
ค่ะ คือติดมา หรือเปล่าเออ
นะฮะ
นะคะ คุณผู้ชมคะ